Mind. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ โอเค สวัสดีครับ เล่นด้วยพี่เข้ามาเลยฮะอยู่ในเซิร์ฟรวม สวัสดีครับ มัน bug คนดูศูนย์ จริงเหรอเออ bug เหมือนกัน สวัสดีครับทุกคน งงจัดคนแรก <laughs> หายแล้ว เล่นด้วยขอลิงก์คนที่มีเป็นเพื่อนนะที่เข้าได้
โอเค
สวัสดีครับทุกท่านมาแล้วมาซะดึกเลย พี่ชื่ออะไรครับชื่อโฟร์ครับ Roblox ล่มเอ้า ฮะ Roblox ล่มเหรอทำไมพี่เข้าได้วะ หรือมันจะเป็นแบบเมื่อก่อน เดี๋ยวดูก่อนมันล่มจริงเหรอ พี่เปิดหน้ายังเปิดไปแล้วครับครึ่งหน้า <laughs> สวัสดีครับ100ท่าน อ่านผมหน่อย โดเนทเท่าไหร่ถึงได้เป็นเพื่อนถาวร100ครับผม เต็มเลยใน TikTok ทำไมพี่ไม่ล่มวะ ก็เล่นได้ปกติ พี่โคตรใจเกเรเฮ้ย ขอบคุณโดเนท3 บาทครับ เฮ้ยทำไมเกมมันกระตุกจังอะ ขอบคุณ5 บาทครับ เฮ้ยทำไม Roblox กระตุกขนาดนั้น เดี๋ยว วันนี้พี่มะนาวมาบ่ไม่ครับพี่มะนาวไป เที่ยว
เล่นได้ไหมครับ
เล่นได้ไหมครับ เล่นได้ครับผม Roblox ยังไม่ล่ม ผมก็ไม่ล่มนะเออ บางคนก็ไม่ล่มบางคนก็ล่ม เฮ้ยทำไม Roblox มันไอ้ทำไมกระตุกงี้เนี่ย หรือว่านี่มันจะเป็นสัญญาณ Roblox ล้มชิบหาย ทำไมเกมพี่กระตุกจัง เฮ้ย ไม่เคยกระตุกขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันกระตุกขนาดนี้เนี่ย หายแล้ว
พี่แอดเพื่อนรหัส BF ที่จะแจกมาหน่อยจะได้ช่วย
FBI คนรอแอดเพื่อนรหัส Blox Fruits มาหน่อยจะได้ช่วย โอเค เฮ้ย ทำไมมันแหลกเป็นช่วงๆเงี้ยทุกคน เอา เดี๋ยวนะมันแหลก พี่มะนาวไปหาแฟนใหม่ เดี๋ยวมันก็มา เฮ้ยพี่แหลกมากเลยอะ เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ก่อน ไม่ล่มครับพี่
ขนาด tier 2ผมยังไม่ได้เคียวเลยอะพี่แต่ได้3ดาบจาก tier 1งงนะงงนะ
tier 2ยังไม่ได้เคียวเลยอ่ะพี่แต่ได้3ดาบจาก tier 1 <laughs> เดี๋ยวก็ได้ฮะช่วงนี้ดวงยังไม่ถึงสักวันเดี๋ยวมันก็มาเคียว ทำไมซื้อพี่แหลกจังวะ ออกเซิร์ฟเข้าใหม่กัน สวัสดีครับ ทำอะไรดีตีไคโดต่อดีกว่าหาเพชร หน้าปกช่องพี่ใครวาด
หัดตอบแชทดิผมบางนะ
ผมวาดเองครับ เข้าเซิร์ฟใหม่แป๊บ หัดตอบแชทดิสผมบ้างนะ Discord พี่ไม่ค่อยได้เล่นพี่เล่นไม่เป็นด้วย 25 วอทำอะไรได
สวัสดีครับ
้ ซื้อของเซเว่นได้อยู่เลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สาวพี่มาไหม ไม่มาฮะวันนี้ เจ้าเกิดตอนไหนครับ อีกกี่นาที อีก อันนี้ฮะ อีกประมาณ เท่าไหร่วะ 30 นาทีเจ้าเกิด เซิร์ฟวีนะ อยากเล่นด้วยเข้ามาเลยครับ สวัสดีครับทุกคน หรือมันจะแหลกเหมือนเดิม ไม่นะ หายหรอ Blox Fruits มันล่มนะ เอ้ย Roblox ล่ม เราบอกมันล่มนะ ทำไมพี่เข้าเล่นได้ปกติวะ <laughs> เกมพี่ชื่ออะไร นี่เลย กว่าจะเข้าเกมได้อย่างนาน ปกติเข้าแป๊บเดียว หรือเซิร์ฟมันกำลังจะล่มวะ มันเลยเป็นแบบนี้ หรอ บางคนก็บอกไม่ล่ม ผมบอกแล้วว่ามันล่ม เอ้า ชิบหาย พี่ก็กลัวของหายอะเนี่ยไอ้แค่ถ้า AD หายขึ้นมาทำไง งงไปหมดแล้วว่าล่มหรือไม่ล่ม <laughs> เหมือนกัน
พี่แอดมาด้วยนะรหัส BF อะ
โอเคครับ เดี๋ยว add ไปรหัส Blox Fruits มันแค่เน่าไม่ได้ล่ม เซิร์ฟเน่า โลบูด มันล่มหมอเดี๋ยวพี่ไปดูทวิตก่อน เดี๋ยวนะ ถ้ามันล่มจริงนี่ของหายเลยนะถ้าเล่น ไหนวะ ทวิต Roblox เดี๋ยวดูให้ว่าล่มหรือไม่ล่ม ก็ไม่มีประกาศอะไรเนี่ย Roblox ไม่เห็นประกาศอะไรเลย ลองเข้าใหม่ดู ลองเข้าใหม่ครับ เน็ต เป็นที่เน็ตเหรอ ระวังนะพี่ เน่าของแท้ นี่ไงมาแล้ว เริ่มหมุนแล้ว ลองเซิร์ฟปกติดูฮะ นี่พี่เข้าได้แล้วเซิร์ฟวี เน่ามาก ระวังข้อมูลหายนะพี่ เราบอกเออ <laughs> พี่กลับมาแหละ ถ้ามันแหลกอีกอะ เซิร์ฟเน่าแน่เลย เล่นคิงพีทหรอใช่ครับ ล่มหรือไม่ล่ม น่าจะไม่ล่มนะตอนนี้พี่เข้าได้แล้ว สวัสดีครับ เกมดีครับ <laughs> ทำไมผมปกติ เออนี่ผมพี่ปกติแหละ แล้วทำไมกูแหลกเป็นบางช่วงเนี่ยเฮ้ย เออหายแล้ว แจกลิงก์ยังครับ กระตุกจัง เออ เดี๋ยวพี่ลอง stream ใหม่แม่งดิ ไอ้ใหม่ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย